สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการสร้าง webapp เก็บข้อมูลนะครับ ในโปรแกรม canva เชื่อมกับ canva Sheet นะครับ เป็นฐานข้อมูลนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับก็มาที่ตัว canva ของเรานะครับ จากนั้นนะครับ ให้เลือกที่ canva AI Code for me พิมพ์ prompt ของเราไปนะครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้นะครับ ตัวอย่าง prompt นี่ครับตัวอย่าง prompt ของผม แต่มันอาจจะมี พอ AI Gen อาจจะมี bug มีอะไรบ้างนะครับ ผมลองมันก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับสำหรับตัวไอ้ Canva Sheet นะครับ แต่นี้ จะพามา ดูตัวที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ กดเวอร์ชันนะครับ นี่เห็นไหมครับ ข้อมูลหนึ่งคน มันจะต่างจากตัวธรรมดาคือเห็นไหมครับ ตรงหัวมันจะมีตารางรูปชีตนะครับแล้วก็กดนะครับ ปึ๊บ นี่อันนี้มีหนึ่งคนแล้วที่ผมทดลองทีนี้เราจะลองนะครับเขาบอกบันทึกในชีตแล้วใน canva บันทึกแล้ว แต่ในชีตยังไม่บันทึก เราต้องกด refresh นะครับ ก็คือกดรูปสายฟ้าหรือ Data นะครับ จากนั้นกด refresh เห็นไหมครับ ข้อมูลจะอัปเดตตามนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ และถ้าเราไม่อยากเชื่อมไอตัว Canva Sheet กับเว็บแล้ว กดจุดสามจุด เห็นไหมครับ มันจะมี disconnect อันนี้เราจะไม่เชื่อมได้ เช่นสมมุติเราเลิกทำระบบแล้วจะเก็บข้อมูลไม่ให้คนกรอกนะครับ ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ทีนี้มีระบบแอดมินลองกดเข้าดูนะครับ อันนี้ที่ผมทำนะครับ เห็นไหมครับ ผมลองแก้ไขนะครับ เปลี่ยนแก้ไขบันทึกข้อมูลเขาบอก ถูกแก้ไขแล้ว เห็นไหมครับ ในนี้เป็นคำว่าซานี้ค้าขายไปแล้ว แต่ใน canva ยังไม่เปลี่ยนวิธีการเหมือนเดิมครับ มากด refresh ยุ่งยากนิดนึงนะครับ นี่เรียบร้อยครับ ข้อมูลมาแล้วครับ ข้อมูลซิงก์กันแล้ว นี่นะครับ หรือ เราจะลอง test สมมุตินะครับ เราลองพิมพ์จาก ตัวนี้สิว่ามันจะ ลิงก์ไป ตัวนั้นไหม นี้พิมพ์ไม่ sync ไปนะครับ เพราะมันจะมีการ เก็บ ตัวว่าสร้างไว้ตอนไหนนะครับ มาพิมพ์เพิ่มไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราเพิ่มข้อมูลนะครับ เพิ่มจาก Canva นะครับผม เพิ่มเรียบร้อยนะครับสามคนนะครับ ทีนี้กด refresh เปิดข้อมูลมา โอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าจะเอาไปใช้นะครับ ก็ Public เหมือนเดิมนะครับ เผยแพร่เว็บ ตั้งชื่อ URL นะครับ แล้วก็ Public ข้อมูลนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว canva Code เชื่อมกับตัว Canva Sheet เป็นฐานข้อมูลนะครับ ก็ไปทดลองกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ